สวัสดีครับสำหรับช่องพาขวัญพาเที่ยวจังหวัดสระบุรี อี พี นี้ก็เดินทาง มาอีก อี พี หนึ่งแล้วเดินทางมาถึงแล้วนะครับ อี พี นี้นะครับเราจะพาทุกท่านมาวัดศาลาแดงวัดศาลาแดงอยู่ที่อำเภอเมืองเลยครับอยู่ใจกลางเมืองเลยตรงข้ามกับศาลากลางหลังเก่าหรือที่ว่าการอำเภอหลังใหม่นะครับ ที่มาในวันนี้มาอะไรครับผมจะพาทุกท่านหลายๆท่านยังไม่รู้นะครับผมจะพาท่านมากราบไหว้พระพุทธนิโรคันตรายชัยวัฒน์จตุรทิศในประเทศมีแค่สี่องค์หนึ่งในนั้นมีอยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะครับเดี๋ยวรายละเอียดเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเข้าไปครับวัดศาลาแดงอยู่ตรงข้ามที่ว่าการอำเภอเมืองสระบุรีเลยเดี๋ยวไปด้านในกันครับ ครับ อ่าเพื่อนๆครับและคราวนี้หลังจากที่ผมไปสักการะแล้วนะครับก็จะมาเล่าประวัติโดยคร่าวๆนะครับให้ทุกท่านทราบนะครับ พระพุทธนิโดคันตรายชัยวัฒน์จตุรทิศนะครับมีการสร้างมาถึงสามรัชกาลแล้วนะครับคือรัชกาลที่สี่รัชกาลที่หกและรัชกาลที่เก้าแต่รัชกาลที่สี่กับรัชกาลที่หกนี้ ทรงสร้างแล้วเอาไว้ตามพระอารามหลวงในพระราชวังต่างๆนะครับแต่ ในรัชกาลที่เก้านะครับมีการสร้างสี่รูปนะครับสี่รูปแล้วเขาพระองค์ทรงพระราชทานชื่อพระพุทธนิโรคันตรายชัยวัฒน์จตุรทิศ นะครับคือหมายความว่าให้มีพระนะครับพระพุทธรูปนะครับทรงปกปัก ปกป้องเมืองไว้ถึงสี่ทิศนะครับของจังหวัดสระบุรีเราก็เป็นหนึ่งเดี๋ยวผมจะไล่ก่อนนะครับเริ่มจากทิศเหนือทิศเหนือองค์แรกนะครับอยู่ที่จังหวัดลำปางนะครับอยู่ที่ ศาลากลางจังหวัดลำปางแล้วก็ทำศาลหลักเมืองใกล้ๆพระองค์ทรงพระราชทานอยู่นั่นหนึ่งองค์นะครับหนึ่งรูปหนึ่งองค์นะครับต่อไปองค์ที่สองนะครับ อยู่ที่ทิศใต้อยู่ที่ศาลากลางจังหวัดพัทลุงนะครับจังหวัดพัทลุงนะครับก็เหมือนกันเอาไว้ที่ศาลากลางอยู่ที่ศาลหลักเมืองนะครับนี่คือองค์ที่สองเพื่อปกป้องรักษาทางทิศใต้นะครับต่อไป องค์ที่สามอยู่ที่จังหวัดราชบุรีปกป้องนะครับ คุ้มภัยในทิศตะวันตกนะครับอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะครับอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดราชบุรีและศาลหลักเมืองเช่นกัน แล้วองค์ที่สี่ครับอยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะครับอยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะครับ ของเราปกป้องทิศตะวันออกนะครับอยู่ที่จังหวัดสระบุรีอยู่ที่แต่ก่อนนี้ที่ว่าการอำเภอนะครับเป็น ศาลากลางจังหวัดหลังเก่านะครับแล้ว ก็มีการก่อสร้าง ท่านผู้ว่าท่านก็ทรงเห็นว่าท่านก็ว่าชาวบ้านก็ปรึกษากันนะครับก็เอามาไว้ที่วัดศาลาแดงซึ่งมันอยู่ตรงข้ามกันเลยก็มาสร้าง ที่ มาสร้างนะครับให้ที่ ขององค์รัชกาลที่เก้าพระราชทานองค์ที่สี่นะครับอยู่ที่วัดศาลาแดงอยู่ตรงข้ามกับที่ว่าการอำเภอเลยนะครับหรือศาลากลางหลังเก่าครับพระพุทธนิโรคันตรายองค์ที่สี่จะอยู่ที่นี่สังเกตนะครับจะอยู่ตามศาลากลางทั้งหมดสี่องค์นะครับสี่ทิศทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวัน ตกแล้วก็ทิศตะวันออกของจังหวัดสระบุรีเราปกป้องคุ้มภัยทางทิศตะวันออกเพื่อเป็นด่านของภาคตะวันออกนะครับอ่ะเดี๋ยวถ้าท่านว่างๆนะครับขอเชิญครับมาสักการะได้นะครับที่วัดศาลาแดงตรงข้ามศาลากลางจังหวัดหลังเก่าหรือที่ว่าการอำเภอเมืองสระบุรีนะครับสำหรับวันนี้ช่องขวัญพาเที่ยวก็พาท่านดูต่างๆในวัดศาลาแดงนะครับแล้วก็ดูพระพุทธนิโรคันตรายสวยสวยจริงๆครับและที่สำคัญศักดิ์สิทธิ์นะครับขอให้ทุกท่านมาแวะชมได้นะครับจะเดินทางไปทางทิศตะวันออกแวะสระบุรีก่อนมานมัสการพระพุทธนิโรคันตรายชัยวัดจตุรทิศนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับช่องขวัญพาเที่ยวก็พาทุกท่านมานะครับมาสักการะนะครับ พระพุทธนิโรคันตรายชัยวัดจตุรทิศนะครับ อ่าหนึ่งในสี่นะครับของประเทศที่ในหลวงทรงพระราชทานให้นะครับจังหวัดสระบุรีเรานะครับที่วัดศาลาแดงนะครับถ้าท่านผ่านไปก็แวะ สักการะได้นะครับเพื่อเป็นการปกป้องตัวท่านนะครับให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนานานะครับก็สำหรับ อี พี นี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วถ้ามีอะไรผิดพลาดไปขวัญ ก็ขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยว อี พี ต่อไปเราจะไปที่ไหนเราต้องติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube Fanpage TikTok นะครับเข้าไปได้เลยนะครับฝากแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ช่องขวัญพาเที่ยวขอขอบคุณทุกท่านขอเดินทางไปยัง อี พี อื่นๆเพื่อให้เพื่อนๆได้ดูในงานต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ